ลำดับต่อไปครับพ่อแม่พี่น้อง นะครับมีผู้ปราศัยนะครับหลายท่านอยู่หลังเวทีนะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับ คุณทศพล แก้วทิมาครับ
เจริญธรรม สวัสดีพี่น้องครับ พี่น้องเอ้ย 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 ซ้อมไว้ซ้อมไว้เดี๋ยวเจอศึกใหญ่ พี่น้องครับ มาให้กำลังใจเป็นประเด็นแรก ประเด็นที่สองมาย้ำเตือนภารกิจของพวกเราแล้วก็พี่น้องว่ามันยิ่งใหญ่เพื่อรักษาประเทศนี้เอาไว้ให้กับลูกหลาน ประเด็นที่สามที่มาก็เพื่อมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นมาแจ้งข่าวอัปเดตแล้วก็มาปลุกพลังของพี่น้องประชาชนคนที่นี่แล้วก็คนที่บ้าน พี่น้องครับ สถานการณ์ทั้งหมดผมเชื่อว่า บรรดาผู้ปราศัย ได้มีการพูดคุยให้ข้อมูลกับพี่น้องไปอย่างต่อเนื่อง และก็พี่น้องเองวันนี้ก็เปิด Google มือถือของพี่น้องก็เป็นฐานข้อมูลที่ทำให้พี่น้องรู้ว่า ทำไมต้องมาปักหลักพักค้างที่ตรงนี้ใช่ไหมครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ สถานการณ์ของประเทศไทยภายใต้สิ่งที่เรารับรู้ ว่าวันนี้กระบวนการยุติธรรมนั้นมันล้มเหลวโดยสิ้นเชิง ปรากฏการณ์ ของนายทักษิณชินวัตรที่ณเวลานี้ยังใช้ภาษาเรียกนำชื่อไม่แน่ใจว่าจะเป็นนักโทษชายทักษิณหรือนายทักษิณวันนี้ยังงงๆกันเป็นทั้งประเทศว่าจะใช้อะไรแน่แต่ บรรดานักการเมืองตั้งแต่นายกรัฐมนตรียันรัฐมนตรีและบรรดาผู้คนที่เกรงใจอยู่ในสภา500คนบางคน250ในฐานะวุฒิสภายังเรียกคุณทักษิณอยู่เลยครับหรือไม่ก็อดีตนายกรัฐมนตรี พี่น้องครับ มาตรฐานของสังคมไทยมันล้มเหลวโดยสิ้นเชิง สถานการณ์ณเวลานี้ ถ้าเราปล่อยไป ไม่เกิน1 ปีครับพี่น้อง มันจะเกิดการปฏิวัติรัฐประหารโดยไม่ใช้กองกำลังฐานแต่ใช้มือในสภาในการปฏิวัติยึดอำนาจประชาชน พี่น้องครับ ผมมาย้ำเตือนกับพี่น้องว่า วันนี้ ในเรื่องของนักโทษชายทักษิณนั้นมันเป็นแค่ปรากฏการณ์ของกระบวนการยุติธรรมที่ล้มเหลวโดยสิ้นเชิงมันเลยทำให้ประเทศนี้เดินหน้าต่อไปไม่ได้แม้แต่ตารางเมตรเดียวครับพี่น้องครับ พี่น้อง ทักษิณชินวัตร ตัดสินใจกลับประเทศไทยภายใต้สิ่งเดียว นั่นก็คือ การกลับมาเพื่อล้างโทษฟอกตัวเองและก็นำเสนอตระกูลของตัวเองเป็นผู้ปกครองประเทศนี้อย่างยาวนานในระบอบประชาธิปไตยครับพี่น้องครับ เขามั่นใจ แต่สิ่งที่เขาต้องกลับมาเพราะเขาไม่ไว้ใจว่าความสามารถของบรรดาริ้วล้อเขานั้นจะสามารถพาพรรคเพื่อไทยไปสู่ชัยชนะเป็นอันดับหนึ่งของการเลือกตั้งครั้งหน้า ยุบสภาภายในปีหน้าหรือ1ปีครบรัฐบาลชุดนี้ถ้ายุบสภาพี่น้องครับเพื่อไทยก็ไม่ชนะก้าวไกล เราต้องยอมรับความจริงณเวลานี้รัฐบาลที่เป็นอยู่เวลานี้เป็นรัฐบาลสมยอมใช่ไหมครับพี่น้องครับ มันเป็นรัฐบาลที่ตั้งขึ้นมาบนความเจ็บปวดของบรรดาพี่น้องเราที่สนับสนุนคนดีของเราใช่ไหมครับพี่น้อง ผมจึงย้ำเตือนพี่น้องตลอดเวลาว่า ร้องเถอะครับ ร้องเหอะร้องไห้เถอะยอมรับเถอะครับว่าวันนี้เนี่ยมันอยู่ในฐานะที่เจ็บปวดมาก พี่น้องครับ กฎกติกาที่ทำให้ทักษิณ รอดจากการจำคุกนั้นเนี่ย เขาอ้างเสมอว่ามันไม่ใช่การออกกฎหมายโดยพวกเขาใช่ไหม แล้วมันเป็นพวกใครออก แล้วการต่อสู้ของเขาเริ่มที่จะต้องบอกกล่าวกับสังคมว่าเขาต้องสู้เพราะเขาถูกกลั่นแกล้งตอนที่เขายึดอำนาจ นี่คือสิ่งที่เขากำลังต้องสื่อสารกับสังคมเพื่อ หาความชอบธรรมให้กับเขา และนำไปสู่ การต่อสู้แบบเปิดเผยครับพี่น้อง เขาออกจากโรงพยาบาลตำรวจตอนตะวันขึ้น6 โมงเช้าโดยไม่ต้องมีหมอประคับประคองเนี่ย หลายคนก็บอกว่าเฮ้ยภาพนี้มันไม่ดูเหมือนไม่ป่วยไม่จริง พี่น้องครับ เขาท้าทายสังคมไทยโดยสิ้นเชิง มีอะไรหรือเปล่าฉันเป็นอย่างเงี้ย มีอะไรไหม พวกคุณมีอะไรไหม ประเทศนี้เขาจะทำอะไรก็ได้ ไม่เจ็บไม่ปวดกันเลยใช่ไหมคนไทยที่รักครับ ร้องเถอะครับ ร้องเถอะครับ ร้องให้มัน ไม่ต้องมีเสียงไม่มีน้ำตา แล้วลุกขึ้นมาเผชิญหน้ากับมันครับพี่น้อง ถ้าเราไม่ยอมรับความจริงว่าทั้งหมดที่มีวันนี้ได้เนี่ย เพราะเราถูกหลอก เพราะคนของเรา คนที่เราไว้ใจ มันเหมือนกับปล่อยผีปล่อยหาออกมาอาละวาดคนไทยใช่ไหมครับพี่น้อง ผมนี่หมดไปแล้วครับ ไม่ได้คาดหวังอะไรกับ องค์ประกอบที่มีอยู่ ในกระบวนนี้ ตัดสินใจแล้วครับพี่น้อง10 ปีที่ผ่านมามันก็ไม่เหลืออะไร เหลือเฉพาะคดีความที่ตามหลัง รอคำพิพากษายึดทรัพย์ ก็ไม่มีอะไรให้ยึดแล้ว ก็ครั้งที่แล้วผมบอกพี่น้องแล้วนะครับว่าผมเจออะไรที่ สันติอโศกผมเจออะไรที่กองทัพธรรม ผมเจออะไรที่ปฐมอโศก คำถามเดียวที่ตั้งเอาไว้คือเกิดมาทำไม มนุษย์เนี่ยเกิดมาทำไม พี่น้องครับ ทักษิณชินวัตรเนี่ย คนในเครือข่าย ถูกไล่เพราะประชาชนคนที่รักความเป็นธรรมมากี่ครั้งแล้วไม่เข็ดใช่ไหมครับพี่น้อง อธรรมเนี่ยไม่สามารถ ชนะธรรมได้หรอกครับ ผมบอกกับพี่น้องแล้ว ทุกครั้ง ไม่ว่าการต่อสู้ของประชาชนในประเทศไหน ถ้าไม่มีธงที่เป็นเป้าหมายใหญ่เพื่อความถูกต้องของสังคมตัวเองไม่มีชนะอำนาจใดๆทั้งสิ้น และเราพิสูจน์มาแล้วว่าการต่อสู้กับระบอบทักษิณตั้งแต่ครั้งแรกมาจนครั้งสุดท้าย ยืนมั่นอยู่ที่ความเป็นธรรมที่เราเรียกร้องใช่หรือไม่ มันต้องกล้าพูดเผชิญหน้าสบตากับคนที่ถามเราว่า คุณมาทำไมกันที่นี่ คุณมาทำไมกันที่นี่ เราบอกชัดเจน ถ้าเราไม่มาประเทศนี้ไม่เหลือให้กับลูกหลานใช่ไหมครับพี่น้อง ไม่มีที่ยืนให้พวกเขาอีกต่อไปใช่ไหมครับพี่น้อง ดังนั้นเราต้องรู้ถึงสิ่งที่ทักษิณตัดสินใจกลับประเทศไทยภารกิจต่อไปคือเอาน้องสาวกลับบ้านแบบเท่ๆวันนี้เขาเท่แล้วตามมาด้วยน้องสาวจะตามมาแล้วสุดท้าย ถ้าทักษิณใจดำ เอาอุ้งอิงขึ้นเป็นนายก พ่อแม่รังแกฉันถ้าตัดสินใจอย่างนั้น ก็ แล้วแต่ตระกูลชินวัตรนะครับเลือกเอาชะตากรรม และแน่นอนครับพี่น้องครับ นายกเศรษฐาทวีสินเนี่ย เขาเองเนี่ยเขาก็สมประโยชน์แล้ว ในฐานะทำเนียบนายกรัฐมนตรีก็เป็นนายกแล้วจ่ายตังค์เท่าไหร่ ตำแหน่งนี้ซื้อด้วยเงินพันล้าน มันก็คุ้มแล้วตั้งแต่เป็นนายกมาตอนนี้มีสถิติว่าเดินทางไปต่างประเทศเปรียบเทียบระหว่าง เศรษฐากับ ยิ่งลักษณ์ว่าใคร จะทำสถิติได้มากกว่า ไปต่างประเทศใช้ตังค์ใคร ภาษีประชาชน สอง ตัวเองเป็น นักธุรกิจ เดินต่างประเทศตอนนี้ตำแหน่งนายก ลาออกจากตำแหน่งนายก ก็เป็นเครดิตของตัวเองติดตึงตาเอาไว้ในแผ่นดินในทำเนียบนายกรัฐมนตรีไปไหนมาไหนก็เจรจาทางการค้าแค่นี้ขนหน้าแข้ง 1,000 ล้านครั้งที่แล้วที่ลงขันไปไม่มีปัญหาหรอกครับ พี่น้องครับ เราต้องเข้าใจว่า วันนี้ทักษิณตัดสินใจมา แล้วก็เห็นแล้วครับไอ้พวกที่สมคบคิด บินมาทันที ทั้งลูกทั้งพ่อ แล้วก็คุยกันเรื่องเดียวเลยครับ20 ล้านล้านตรงที่เกาะกูดในอ่าวไทยระหว่างประเทศไทยกับกัมพูชาจะแบ่งกันยังไง จะแบ่งกันยังไง สองคนนี้ไม่เคยพูดว่า จะทำให้ประชาชนประเทศตัวเองลืมตาอ้าปากได้ยังไงเลยใช่ไหมครับพี่น้อง เขาก็บอกเอาไว้แล้วว่าคนเราเนี่ย มีพฤติกรรมมีนิสัยอย่างไร ก็คบกันเป็นมิตร เรา ที่มาคบกันณเวลานี้ถ้าไม่มีเป้าหมายเดียวกันไม่ใช่คนดีเหมือนกัน ผมจะขึ้นมาบนเวทีพี่น้องจะมาอยู่บน ที่ตรงนี้ไหมครับ ฮุนเซน เป็นใหญ่ในแผ่นดินกัมพูชาภายใต้ มีกษัตริย์ พระมหากษัตริย์อยู่ภายใต้หุ่นเชิดของฮุนเซน แล้วประเทศไทยล่ะ แล้วประเทศไทยล่ะครับพี่น้อง คนอย่างทักษิณถูกกล่าวหาในมาตรา112ใช่หรือไม่ และ ครั้งที่เขาต้องออกจากประเทศไทยไปเพราะกลุ่มพันธมิตรก็ได้เรื่องที่ไปทำพิธีในวัดพระแก้วใช่หรือไม่ พี่น้องครับ ก็บอกแล้วไง ฟ้าเนี่ย ส่งทักษิณมาเกิด แต่ทักษิณก็บอกฟ้าว่าทำไมต้องส่งพวกเราแบบเนี้ยมาเกิดด้วยครับพี่น้องครับ ผมบอกแล้วไงครับ สมัยเมื่อครั้งบรรพกาล คนที่รักษาแผ่นดินเอาไว้ คนที่ไปตายอยู่ริมสนามรบ ไปตายอยู่ขอบเขตสีมาแผ่นดินของเราที่ปกป้องออกไว้เนี่ยไม่ใช่คนทั้งประเทศ เป็นแม่ทัพกับทหารกล้าที่เป็นประชาชนอย่างธรรมดาธรรมดาเนี่ยไม่เกิน 400,000 500,000 คนไปตายกันไว้เพื่อเอาแผ่นดินนี้ไว้ แต่ครั้งหลังสุด ที่เรามาจัดการแล้วก็ทำให้ยิ่งลักษณ์ชินวัตร ต้องละเหตุไปนอกประเทศหนีคดีเนี่ยเรามากันหลักล้านใช่ไหมครับพี่น้อง ดังนั้นกองทัพประชาชนที่รักษาประเทศในยุคของเรา เมื่อถึงคราวที่ต้องรักษาความถูกต้องรักษาแผ่นดินนี้ไว้เนี่ย หลักแสนเนี่ยน้อยๆไป หลักล้านเนี่ยหลั่งไหลมาแน่ แต่ มันยังไม่ถึงฤดูน้ำหลากใช่หรือเปล่าครับพี่น้อง อารมณ์ร่วม ยังไม่ถึงด้วยเหตุผลวัยเราเนี่ยสู้กันมาเกือบ10 กว่าปีเนี่ยรู้สึกมันด้านชาในอารมณ์ของความ แม่มันยังไม่ถึงว่ะ มันยังไม่ได้อารมณ์ว่ะ เขาก็เลยบอกว่าตั้มนัสเซอร์ถ้าเอ็งจัดชุมนุมใหญ่ข้ามาแน่พี่น้อง ตั้มกับนัสเซอร์บอกว่าประกาศชุมนุมใหญ่มาหลายครั้งแล้ว พี่น้องมากันแค่นี้ พี่น้องครับ จงมั่นใจ ในการเคลื่อนไหวของเรา ในการมาปักหลักพักค้าง มันเป็นประเด็นเดียวไม่ใช่แค่ปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมแล้ว ประเทศนี้ถึงเวลาปฏิรูปครั้งใหญ่ ความชอบธรรมในสภา อาจารย์ปราโมทนาครทัพนั่งอยู่ที่ โต๊ะตรงนี้มาเยี่ยมพี่น้อง บอกกับผมว่า กระบวนการทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการเมืองไม่ว่าจะการใช้อำนาจ ขณะนี้ มันไม่ได้อยู่ในความชอบธรรมครับพี่น้องครับ ต้องเรียกร้องทำความเข้าใจกับพี่น้องว่า นักโทษชายทักษิณชินวัตร ยังไม่ได้ถูกจำคุกแม้แต่วันเดียวใช่ไหมครับพี่น้อง ดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องเดินทางและก็เรียกร้องควบคู่กันไปนั่นก็คือคุณต้องเข้าคุก ตามที่คำพิพากษาและตามพระมหากรุณาธิคุณที่ให้เหลือโทษจาก8ปีเหลือ1ปีเองต้องเข้าคุกก่อน ปักหมุดนี้ไว้เรียกร้องเพราะ ปรากฏการณ์มันเห็นแล้วว่าใครบ้างช่วยทักษิณให้ไม่ติดคุกและเขาเหล่านั้นเป็นโจทก์เป็นจำเลย ทางคดี157ในอนาคตอย่างแน่นอนและถ้ามีการรับ สินบน คือการทุจริตคอร์รัปชัน อีกกระทงหนึ่งแน่นอนครับเพราะว่าไอ้หน้าที่การงานจะได้ดิบได้ดีรัฐบาลชุดนี้มอบประเคนให้เพื่อแลกกับการให้นักโทษชายทักษิณเนี่ยพักโทษอย่างนี้เนี่ย ไอเนี่ยผมว่า มันน่าจะมี แบงค์ม่วงหรือตัวเลขอะไรโอนเข้าบัญชีเท่าไหร่เนี่ยอยากให้ปปชหรือสตงหรือปปปเนี่ยไปตรวจสอบเส้นทางเงินพวกนี้อยู่ คนเราครับพี่น้อง ตำแหน่งนายแพทย์ใหญ่ๆในโรงพยาบาลตำรวจ ตำแหน่งอธิบดีกรมราชทัณฑ์ ก็รู้อยู่ว่าที่ตัวเองทำเนี่ย มันผิดกฎหมาย ถึงแม้จะถูกกฎหมายแต่มันไม่ไปเป็นตามความชอบธรรมใช่ไหมครับว่าเพราะคุณใช้กฎหมายบิดเบี้ยว คุณใช้กฎหมายไม่ตรงไปตรงมา แล้วก็ไปอ้างเสมอว่าไอ้กฎหมายเนี่ยไม่ได้ออกในรัฐบาลชุดนี้ออกมาจากรัฐบาลชุดที่แล้ว ดังนั้นเองเนี่ยณเวลานี้เราก็เดินสองทางเขาเรียกว่าเดินสองขา ขาหนึ่งก็คือชุมนุม อีกขาหนึ่งเราก็ใช้ทางกฎหมาย แต่ถ้าสองขานี้ มันไม่สามารถไอ้ขาที่เราเดินทางกฎหมายเนี่ยมันไม่สามารถเดินได้ เราก็ต้องใช้ขาหลักตามความถนัดของเราคือการชุมนุมด้วยมวลชนใช่ไหมครับพี่น้อง เมื่อเรายังคงศรัทธาในกระบวนการยุติธรรม เรายังคงศรัทธาเศษซากของกระบวนการยุติธรรมอยู่ และเมื่อถึงวันหนึ่ง มันไม่สามารถที่จะใช้ได้ เราก็ต้องเลือกตามสิทธิ์ของประชาชนในฐานะเจ้าของแผ่นดินตามกฎหมายรัฐธรรมนูญคือการชุมนุมใช่ไหมครับพี่น้องครับ ส่วนจะไล่หรือไม่ไล่ใครเนี่ย เดี๋ยวค่อยว่ากัน พี่น้องครับ ข่าวล่าสุด เรื่องที่บอกไว้20 ล้านล้านในอ่าวไทย กับการเสียแผ่นดินครั้งใหญ่ น่าเป็นห่วงมาก สมัยที่ทักษิณเป็นนายกพี่น้องจำได้ไหมครับ3จังหวัดชายแดนภาคใต้เกิดอะไรขึ้น ตายกันเป็นเบือ พี่น้องเราด้วยเหตุบอกว่าโจรกระจอก การชุมนุมของมวลชนของพี่น้องประชาชนใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ถูกจับโดยกระบวนการ ไม่เป็นธรรม การปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรมแออัดขนย้าย ตายก็เป็นเบื่อ ล่าสุดการเจรจา ระหว่าง ตัวแทนรัฐไทย กับ BRN วันนี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์มากว่าข้อตกลงที่ไปตกลงกันเอาไว้เนี่ย มันทำให้สุ่มเสี่ยง กับพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่จะทำให้เกิดกระบวนการอย่างหนึ่งก็คือ ห่วงว่าจะเสียดินแดน เสียเปรียบ เอาง่ายๆแล้วรัฐบาลชุดนี้โดยเศรษฐาทวีสินพี่น้อง บรรดาผู้คนที่เขาห่วงความมั่นคงแห่งชาติไม่ใช่ความมั่นคงรัฐบาล เขาถามหาว่านายกหรือคนที่รู้เรื่อง ความมั่นคงในรัฐบาลชุดนี้ทำไมไม่แต่งตั้งมาเลย เอาใครไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมครับพี่น้องครับ สุทินคลังแสง แล้วบอกว่าที่แต่งตั้งไปเพราะว่านามสกุลคลังแสงพี่น้องครับนี่คือตัวตลกของประเทศนี้หรือเปล่า ไปร้องเพลงไอ้ผมไม่ว่าเราเพลงร้องเพลงเสียงดี ถ้ามีเวทีก็ลองมาร้องคู่กัน พี่น้องครับ เรื่องของทหารเนี่ย มันเป็นบาดแผลสำคัญของทักษิณชินวัตรและพรรคเพื่อไทย วันนี้เขายังไม่ไว้ใจใครเลยเขายังไม่ปล่อยมือให้กับใครในการที่จะเอาทหาร หรือฝ่ายความมั่นคงที่รู้เรื่องเกี่ยวกับ ปัญหาเรื่องความมั่นคงเข้ามาอยู่ใน รัฐบาล ไม่ว่าจะตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตำแหน่งรองนายกหรือที่ปรึกษา คณะที่ปรึกษาณเวลานี้แก่นแกนของคนในกองทัพที่รักชาติไม่ยอมรับครับพี่น้องครับ พี่น้อง ดังนั้นเนี่ยช่วงเวลามันหวนกลับมาอีกแล้ว มันหวนกลับมาด้วยความหอมหวนในเรื่องของอำนาจที่มีผลประโยชน์ แอบแฝงและเป็นผลประโยชน์ใหญ่20 ล้านล้าน ระหว่างกัมพูชากับไทยเอาแน่ พี่น้องครับ ต้องรีบทำเรื่องนี้ เพราะนวัตกรรมเรื่องของพลังงาน อีกไม่เกิน10 ปี แหล่งน้ำมันหรือทรัพย์สมบัติหรือพลังงานใต้ดินเรียกว่าฟอสซิลเนี่ย มันจะราคาลดลงเพราะว่าอนาคตมันจะไปที่พลังงานแสงอาทิตย์พลังงานทดแทนกันหมด ดังนั้นต้องรีบทำในข้อตกลงตั้งบริษัทก็ตั้งแต่เขาเป็นนายกมาจนถึงเรื่องปัจจุบันที่ต้องเอาให้ได้แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือว่า เสรีภาพของเขามีเงินแสนล้านผมบอกแล้วไง มันก็ต้องไปจากโลกนี้เหมือนกันกับคนที่ไม่มีตังค์ใช่ไหมครับพี่น้อง มีแสนล้านไปตายต่างประเทศ กับไม่มีอะไรเลยแต่เป็นคนดีตายในแผ่นดินไทยแล้วมีคนไป ร้องไห้หรือคิดถึงมากมายพี่น้อง มันไม่มีค่า เท่ากับการที่เราเป็นคนดีของแผ่นดินนี้ใช่ไหมครับพี่น้อง รุ่นเรา ใครจะแสวงหาทรัพย์มากมายขนาดไหน มันก็สุดท้ายว่าแสวงหาแล้วมันคือการเบียดเบียนและทำให้โลกใบนี้ไม่มีความสุขเลย พี่น้องครับสงครามมันพิสูจน์แล้ว วันนี้ทั้งโลกตาสว่างหมดแล้วว่าวันนี้สงครามที่ไหนก็สะอื้นให้กันหมดประชาชนตายกันซ้ำมากมายแต่สุดท้ายคนที่รวยคือพ่อค้าอาวุธและนักการเมืองครับ พี่น้องครับ เรามาสร้างประเทศนี้ ให้เป็นประเทศที่ไม่เอา GDP แต่เราจะสร้างประเทศนี้เอาพี่น้องเราให้มีความสุขดีไม่ดีครับพี่น้อง ความจนของคนในประเทศนี้ไม่ได้เป็นเรื่องธรรมชาติ ความจนของคนในประเทศไทยมันถูกสร้างโดยนักการเมืองขี้ช่อ ทุนเสามมสามานข้าราชการขี้ช่อ สามกลุ่มนี้ที่ทำให้เกิดสถานการณ์ความยากลำบากของประชาชน 90% ของประเทศนี้ครับ ประเทศนี้จนกันทั้งแผ่นดิน รวยกันไม่กี่ตระกูล แน่นอนไอ้500คนในสภากับ250นั้นเนี่ยไม่ได้เดือดร้อนเหมือนพวกเราหรอกครับเราเนี่ยหาเช้ากินค่ำชักหน้ากันไม่ถึงหลัง แต่พลังของการรักชาติรักแผ่นดินเรามีมากกว่า ที่เราต้องทำไม่ใช่เพื่อเราพี่น้อง เรารู้อยู่แล้วว่า วันนี้ ปลายทางของเราคือ ที่เดียวกัน ปลายทางของเราคือที่เดียวกัน แต่มันจะไม่เหมือนกันเลยวันที่เราถึงเวลานั้น บรรยากาศของเราไม่เคยที่จะรับรู้หรอกครับว่าคนที่อยู่ในโรงกับคนที่อยู่นอกโรง ไม่รู้หรอกครับว่าบรรยากาศณเวลานั้นเนี่ย คนที่ได้รับซึมซับมากที่สุดคือลูกหลานของเราเจ้าของงาน มันจะมีอารมณ์ซึมซับกับพ่อแม่ที่สูญเสีย กับพ่อแม่ที่ไม่เคยทำอะไรเอาไว้ให้กับลูกเลยเนี่ยมันคนละอารมณ์ ดังนั้นพี่น้องครับ เมื่อประเทศนี้มีภัย เราก็เห็นอยู่คาตา แล้วเราจะปล่อยภัยนี้แล้วเรื่องที่เลวร้ายกับลูกหลานเราเนี่ยให้เขารับ รองรับ แล้วก็อยู่ในแผ่นดินนี้ที่ทุกข์ยากไม่รู้จะหนักกว่าเราหรือไม่พี่น้องยอมเหรอครับพี่น้อง ผมหนึ่งคน บอกแล้ว คุยกันหลังร้านหลังเวทีแล้วนั่งคุยกัน พอดีก็ฟังพี่หมอเขียวอีกแหละ ก็ตรงกันพี่น้อง งานนี้พี่น้องสู้ยาว ครั้งที่แล้ว100 กว่าวัน ครั้งนี้350 วันเนี่ยน้อยไปแค่พี่น้องอยู่ยาว เพราะมันหนักหนาสาหัสมากเขาก็ไม่ยอมแล้วเราพี่น้องจะยอมเหรือครับ ผมบอกแล้วอารมณ์ร่วมผมพอดีไม่แน่ใจว่ามันมาสื่อสารยังไงกับพี่หมอเขียว ผมตั้งใจมาบอกพี่น้องว่า ชวนกันตั้งชุมชน ล้อมทำเนียบ เอา77จังหวัดซอฟต์พาวเวอร์ของประชาชนเนี่ยมาวางไว้อยู่ที่รอบ ทำเนียบรัฐบาลโดยไม่ต้องใช้งบรัฐบาลเลย เปลี่ยนวิธีการต่อสู้ใหม่ เราจะหาคนมาเป็นล้านเนี่ยเหนื่อย แต่ถ้าพลังอันแห่งความดีพลังของคนทั้งแผ่นดิน77จังหวัดขึ้นเลยครับตรงนี้ซุ้มนี้มุมนี้ของจังหวัดนี้จังหวัดนั้นเราเคยทำกันมาแล้วใช่ไหมครับริมถนนทางจำได้ไหมถนนราชดำเนินเนี่ย เปลี่ยนใหม่ จองพื้นที่ไม่มีที่ทำกินเดี๋ยวธรรมนัสจัดให้ที่ ทำเนียบรัฐบาลครับพี่น้อง พี่น้องครับ วันนี้เวลา มันก็ ถูกแจ้งว่าหมดแล้ว สุดท้ายนี้ ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องทุกคน และขอฝากไปถึงพี่น้องทางบ้าน ญาติธรรม คงต้องเป็นหลัก กองหนุนสำคัญต้องฝากถึง พี่น้องแต่ละจังหวัดที่เป็นกองทัพประชาชนก็จัดเตรียมกองทัพเอาไว้จัดตั้งให้เรียบร้อย เกณฑ์ขุนพล เกณฑ์กำลังพล จังหวัดละพันจังหวัดละหมื่นก็เตรียมไว้ เมื่อตั้มพิชิตชัยและนัทเซอร์และทีมงานบอกว่ามา จัดงานใหญ่ขึ้นบ้านใหม่ ก็เคลื่อนทัพลงมา เพื่อที่จะทำให้ มายึดนะฮะต้องประกาศเลยวันนั้นต้องประกาศยึดเอาประเทศไทยคืนมาครับพี่น้องครับ แต่ขณะนี้เนี่ย ข้างหลังเวทีก็ล่อยหลอ คือกองพลา คนก็มามาก ข้าวสารผักทางนู้นไม่กินเนื้อแต่ข้างหลังยังกินเนื้อไข่ก็ฝากได้นะครับขอบคุณครับพี่น้องครับ